เราจะกดที่ปุ่มลบกับปุ่มบวกพร้อมกัน นะครับ แล้วกดปล่อยนะครับ จะเป็นการปิดตัวปั๊มนะครับ ถ้าเป็นกดอีกทีหนึ่งนะครับ กดประมาณสักสองวิถึงสามวินะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ตัวปั๊มจะทำงานนะครับ จะมีรูปวง ล้อเนี่ยหมุนอยู่
มีรูปการวงมันหมุนขึ้นมา
นะครับ ใช่ครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวหน้าจอเนี้ยจะบอกบอกอะไรได้บ้างนะครับ กดไปที่โหมดนะครับ อ่านะครับ ก็จะบอกว่าอ่า state ก็คือตอนนี้ขณะนี้ทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าไม่ทำงานนะครับ จะขึ้นตัว เอส บี นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะบอกในสิ่งของตัวรอบของมอเตอร์นะครับ ว่าทำงานกี่รอบนะครับ pressure เท่าไหร่นะครับ นะครับ แล้วก็ตัว flow rate ก็คืออัตราการไหลนะครับของน้ำเท่าไหร่นะครับ power นะครับ แล้วก็กระแสไฟกินกี่แอมป์นะครับ สมมุติว่าเราลองเปิดน้ำดูนะครับ นะครับปั๊มจะเริ่มทำงานนะครับ ตัวรอบก็จะขึ้นนะครับ อ่าอันนี้เราจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ กิโลวัตต์หรือ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ เนี่ยนะครับ เห็นว่าตัวเครื่องมัน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จริง แต่ว่าตัวกิน power มันกินตามที่เราเปิดจริงๆ ไม่ได้กินเยอะอย่างที่ที่ตามสเปคมันมันแจ้งนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานกี่ก๊อก มันก็จะกินตามที่เราใช้ เพราะว่าในนี้มันมีอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวเราลองเปิดเพิ่มขึ้นดูนะครับ เห็นไหมครับ power จะเพิ่มขึ้น นะครับ อัตราการกินน้ำก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดกล้องหนึ่งนะครับ แต่สังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้ตัว pressure นะครับ จะทำการปรับค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คงที่ที่เราตั้งไว้ มันจะไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าต่อไปนะครับ เราสามารถดูอะไรได้อีก อ่าเราดูว่าไฟมัน มัน on ไปกี่ครั้งกี่ชั่วโมงนะครับ มีการทำงานทั้งหมดกี่ชั่วโมง นะครับ แล้วก็อ่า อ่าอันนี้เป็น start number อ่า start ไปกี่ครั้งนะครับ ปั๊มเนี่ยมีการสตาร์ทกี่ครั้งอ่า power on ก็คือเหมือนเราเสียบเสียบเสียบไฟปุ๊บเนี่ย มันก็จะนับเลย อ่าตัวนี้คือการทำงานแล้วก็การสตาร์ทปั๊มนะครับ เพราะว่าปั๊มถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันก็มีการปิด มันก็จะหยุดตัวมันเองนะครับ ก็คือพอสตาร์ทใหม่มันก็เริ่มนับจำนวน ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือค่าค่า saving นะครับ การประหยัดพลังงานว่าจากที่เราใช้ปั๊มอยู่ขนาดเท่านี้นะครับ มัน saving ไปเราใช้ที่ขึ้น อยู่ที่เหลือกี่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ อย่างอย่าง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ saving จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเรา save ไปได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นค่าประหยัดพลังงาน ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวเชื่อมต่อ กับตัวปั๊มตัวอื่นๆนะครับ ก็ ตัวนี้จะ ไม่มีไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดเราใช้สองเครื่อง
บอกสถานะ ถ้าเราใช้สองเครื่องนะครับจะเป็นรูปรูปที่จะขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัวปั๊มอีกตัวนึงขึ้นมาคู่กัน
สูงสุดได้สี่ปั๊ม
ได้กี่ได้สี่ปั๊มครับ อ่าอันนี้เราบอกถึงอัตราการไหลนะครับว่าอัตราการไหลทั้งหมดนะครับ ที่ผ่านปั๊มนี้มีอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่าอันนี้จากที่เราตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ ตั้งไว้หมายความว่าวันนี้สมมุติว่าอันนี้คือ total ที่อ่ามันเป็นโดยรวมทั้งหมด สมมุติว่าเดือนนี้เราอยากจะวัดว่า มันมีน้ำเข้าเข้ามาในปั๊มเท่าไหร่เราใช้น้ำไปเท่าไหร่เราสามารถ reset ได้เหมือนกิโลไมล์รถยนต์ อ่าวันที่หนึ่งปุ๊บเรา reset เลย ให้เป็นศูนย์ แล้วเราก็ อ่า นับพอสิ้นเดือนปุ๊บเราก็มาดูว่าเดือนหนึ่งเราใช้ไปเท่าไหร่
วิธีการ reset reset ยังไง
วิธีการ reset ใช่ไหมครับ